ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WatchWhat อี พี ที่ สี่สิบเก้า วันนี้พบกับมิวธัญญาค่ะ
แล้วก็เปลวไฟครับ ก็
โอเค
วันนี้จะมารีวิวหนังที่พวกเราเรียกว่าดองกันเลยก็ได้ ก็คือเรื่อง The Flash เนาะ
ใช่ เพิ่งเข้าไปเมื่ออาทิตย์ก่อน
ใช่ ซึ่งเราก็
ใช่ไหมใช่
ดูเป็นเราดูเป็น Day one
<laughs> อ่า ใช่ใช่
Day one แต่ไม่รีวิว Day one
เพราะว่าช่วงนี้เราแบบพยายามตามเก็บหนังมาก
ใช่ครับ ก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า The Flash เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ของทางฝั่ง ดี ซี เนาะ เพราะว่า
ๆอืม
ภาคหลังเนี่ยเราจะสังเกตอย่างหนึ่งว่าซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง ดี ซี มันหายไปเลยอะ แล้วก็เพิ่งจะมา
อืมอืมอืม
Flash นี่แหละที่เพิ่งจะกลับมาเออ ซึ่งมันจะสมการรอคอยไหมเราว่าแล้วแต่คนละกัน
อืมจริงๆ คนอาจจะเห็นตัวอย่างกันแล้วว่ามันจะคล้ายๆแบบ multiverse หน่อยๆ เกี่ยวกับ The Flash ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
รู้สึกว่าหนังช่วงหลังเนี่ยหนังฮีโร่ช่วงหลังเนี่ยขายความเป็น multiverse หลายเรื่องมาก
ใช่คือตั้งแต่ Spider-Man ก็เป็น multiverse The Flash ก็ยังมาเป็น multiverse อีก
ๆใช่โอ้โหมันเยอะมากเลยนะพอมันเป็น multiverse ในช่วงหลังเนี่ย
อืม
โอเค
มันจะเลยแบบมีความรู้สึกที่เหมือนค่อนข้างจำเจนิดนึงนะ
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดอย่างกับเรื่องเนี้ยหลายคนว่ามันเป็นหนังภาคต่อมันมีฮีโร่เยอะอย่างเงี้ยอ่าถ้าเราถามมิวอะมิวรู้สึกว่าเราจะไม่ต้องดูหนังเรื่องก่อนหน้านี้มาก่อนไหมถึงจะดูรู้เรื่อง
อืม ไม่เพราะว่าดูรู้ดูแค่เข้าไปดูอันนี้ก็คือดูรู้เรื่องเลย
อืมไม่ได้งงที่มาที่ไปของตัวละครใช่ปะ
ไม่ไม่งง
อืม ก็ต้องบอกว่า The Flash เนี่ยมันแค่จะเป็นหนังที่ เหมือนเป็นการเรียกว่าไงอะเหมือนจะกึ่งกึ่ง reboot น่ะหรือ reset จักรวาลของ ดี ซี ใหม่เลยอ่ะ มันก็เลยทำให้ภาคเนี้ยมันจะมีความแบบเหมือนกับว่า
อืม
เรียกว่าไงเดียเหมือนเรากำลังประกอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเตรียมแบบที่จะแบบว่าแพ็คลงกล่องแล้วส่งมันออกไปโดยที่แบบเราจะไม่หันกลับไปมองมันอีกแล้วอะ
อืม
คือตอนเนี้ยมันมีหลากหลายความเห็นนะนะทั้งแบบทั้งใน ทั้งในแบบว่ากลุ่มคนที่ดูมาแล้วกับกับเรียกว่าไงเหล่า expert ทั้งหลายก็มีการลงความเห็นว่า เฮ้ยมันจะเป็นการปิดจบจักรวาล ดี ซี ในฉบับดั้งเดิมหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า ดี ซี ปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนอ่าเรียกว่าคนคุมทิศทางใหม่ จากแต่ก่อนเป็นแซ็กชไนเดอร์ อ่ากลายเป็นเจมส์กันแทนอย่างเงี้ยก็เลยมีแบบหลากหลายความเห็นมากว่ามันจะได้ไปต่อไหมรวมถึงแบบ
อืม
ในซูเปอร์ฮีโร่บางตัวอาจจะมีการเปลี่ยนตัวละครหรือเปลี่ยนตัวคนแสดงอ่ะ
อ่าอ่าเปลี่ยนคนอืม
ใช่อ่ะเรากลับมาพูดถึงหนังกันดีกว่าเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปไกล
แต่คือคือคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ชอบ The Flash จะเป็นเพราะเอ่อ ตัวละครเยอะ
อ่าใช่มันดูมีความ fan service ใช่ปะ
ใช่ fan service เยอะมาก
เออเพื่อพูดแล้วอาจจะ spoil อ่ะ
แบบ เราเราแบบ ไม่คาดคิดว่าใครจะมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ใช่ซึ่งเรารู้สึกว่าหนังอ่ะมันกลายเป็นหนังที่ดูเฉพาะกลุ่มกับแฟนดีซีจ๋ามากเลยนะ
อืม จริงจริง
อืมเพราะถ้าเกิดว่าดูกันตามตรงอ่ะตัวบทอะไม่ได้แบบเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นจากหนังของดีซีในเรื่องที่ผ่านๆมาแต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้ยอดเยี่ยมอ่ะ
อืมอืมอืม
คือหลากหลายตัวละครที่มีความแบบ fan service มากๆอย่างเงี้ยบางทีเราเราอาจจะแบบรู้สึกว่าหลายคนที่แบบไม่ได้รู้เรื่องราวมาก่อนอะอาจจะไม่อินขนาดนั้น
อืมเขาอาจจะงงว่าอ้าวคนนี้คือใครอ่ะ
ใช่
เหมือนตอนแรกมิวก็งงว่าคนนี้คือใครอ่ะ
เออเออใช่ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ เรารู้สึกว่าหนังอ่ะมันมีความแบบ เล่าเรื่อง fan service ให้ให้แบบให้ความ fan service นะค่อนข้างเยอะแล้วก็หนังดูเป็นสูตรสำเร็จที่ดูเข้าใจง่ายรู้สึกปะ
อืมใช่เราสามารถเดาทางได้ในบางซีน
อืมใช่แต่เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ดีงามใน
อืม
The Flash เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแบบแบทแมนฉบับดั้งเดิมของที่ไมเคิลคีตันแสดงอะแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่ดีงามของใน The Flash เนี่ยคือซูเปอร์เกิร์ลเว้ย
เออซูเปอร์เกิลดีมาก
ใช่
เท่สุด
คือตอนแรกอ่ะเราเห็นตั้งแต่ตอนที่แบบเขามีการ casting มีการลองชุดอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยดูแบบดูเฉยๆดูธรรมดามากแต่พอมาอยู่ในหนังแล้วพอมีบทน่ะทำให้เราอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นซูเปอร์เกิร์ลเวอร์ชันที่แบบ ค่อนข้างจะมีความแบบแข็งแกร่งและน่าเกรงขามอ่ะนึกออกปะ
ๆอืมอืมอืมแบบหน้าตาหุ่นเหินแบบการใช้แบบ acting ของเขาคือมันแบบว่าสมบทบาทมาก
ใช่ เรารู้สึกว่าหนังอ่ะไม่ได้จะขายความเป็นพลังผู้หญิงไม่ได้จะ woke อะไรขนาดนั้นแต่เรากลับรู้สึกว่ามันเสียงดังกว่าหนังที่พยายามทำตัว woke ด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
เออ
อืมอืมอืม
กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าจุดหนึ่งที่ดีที่สุดของ The Flash เนี่ยกลับไปอยู่ที่ตัว Supergirl เว้ย
คือตอนที่ซูเปอร์เกิร์ลออกมา หนังแทบจะกลายเป็นแบบว่าซูเปอร์เกิร์ลแทนที่จะเป็นเดอะแฟลชแล้ว
เออใช่เราว่าแอบบากแอบแอบแบกแอบแบกในบางซีนแบบค่อนข้างจะเยอะมากเลย
ใช่มันดูเหมือนแบบซูเปอร์เกิร์ลกลายเป็นตัวหลักไปเลยอะตอนนั้นอะ
อืมใช่ อ่ะถัดมาที่แบบที่เรารู้สึกว่าหนัง
อืม
The Flash เนี่ยค่อนข้างจะมีความเด่นคือการให้บทตัวละครเว้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเหล่าตัวละครที่ไม่ว่าจะมาแย่งซีนจะมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าบทมันกำลังพอดีมันไม่มากไม่น้อยเกินไปอ่ะ
อืมการเฉลี่ยบท ค่อนข้างดี
ใช่ คือถ้าเกิดเราบอกว่าแบบซูเปอร์เกิร์ลคือตัวแบบที่ว่าแย่งซีนแบบจ๋ามากๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบทแมนของไมเคิลคีตันอ่ะก็แย่งในระดับหนึ่งเลยนะ
ใช่ไหม อืมมันค่อนค่อนข้างว้าวอยู่
เรา เออใช่เรารู้สึกว่าดูเป็นตัวแบทแมนที่แบบมีความเก๋าเกมมีความแบบมีความแบบเรียกว่าไงเดี๋ยวโอสกูแต่แบบว่านิ่งอ่ะแก่แก่แก่แล้วก็เก๋าด้วยเก่งแต่เก๋าอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
เออประมาณนั้นที่เรารู้สึก
ชอบ เราพูดถึงความชอบกันดีกว่า
ใช่ถ้าเราชอบเหรอเอาใครก่อนอะ
เอาโดยรวมดิ
ถ้าเราชอบอะนะเออ เราชอบงานด้านภาพ ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มากแต่เราชอบนะเราอยู่ในเกณฑ์ที่เราชอบมากเพราะเรารู้สึกว่า งานด้านภาพของหนัง แอคชั่นฮีโร่ฮีโร่แอคชั่นเนี่ยมันไม่ได้เห็นงานภาพที่แบบว่าดูมีความแบบ เล่นกับฉากแอคชั่นเยอะขนาดเนี้ยนึกออกปะ
อืมอืม
มันดูมีความหนักมันดูมีความแน่นนะมันรวมถึงแบบว่า ทั้งเรื่องของเสียงด้วยเรารู้สึกว่าหนังของดีซีอ่ะเป็นหนังที่เวลาทำฉาก ต่อสู้กันอ่ะฉากแอคชั่นอ่ะในแบบฉบับของฮีโร่อ่ะดูแบบดูเจ็บ ดูเจ็บมากๆอ่ะ
อืม
อืมอันนี้คือสิ่งที่แบบเราชอบมากๆเว้ย
อืม อ่ะมิว
แล้ว อ่า
มิวชอบความ fan service ละหนึ่งอันนี้คือเขาจัดเต็มจริงแล้วก็ชอบอย่างที่เคยคุยกันไปไว้ว่า ตัวละครของแบร์รี่ในแบบว่าในแต่ละ multiverse อะเขารู้สึกว่ามันแบ่ง character ได้ชัดเจนดี
อืม
เออแล้วก็องค์ประกอบหลายๆของหลายๆตัวละครมันค่อนค่อนข้างที่จะลงตัว
อืม
อืม
ใช่มัน
ส่วนในเรื่องบท มันแบบมันมีความเดาได้บ้างนิดนึงแต่ก็ ไม่ได้ถึงขนาดว่าเดาได้หมด อืมบางบางฉากก็ยังมีความเซอร์ไพรส์อยู่อืม
อ่า อืม อืม ใช่เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นด้วยคือความกลมกล่อมของเอาตัวละครชุดเนี้ยมาอยู่ด้วยกันอะ
อืม
คือมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้มีใครเด่นกว่ากันขนาดนั้นอะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปอะเรายังหวังอยู่เลยว่าอยากให้ซูเปอร์เกิร์ลมีภาคต่อ
เออแบบแยกออกมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อืมแต่คือมิวก็ชอบแอบชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พอมันมีตัวตัวอ่ะตอนแรกที่โฟกัสไปที่ The Flash ใช่ปะมันก็คือเป็นหนังของ The Flash แต่พอแบทแมนโผล่ปุ๊บมันเหมือนกลายเป็นหนังของแบทแมนแล้วพอซูเปอร์เกิร์ลโผล่ปุ๊บกลายเป็นหนังของซูเปอร์เกิร์ล
เออจริง
เออมันแบบมันมีการโฟกัสไปที่ตัวละครนะมันแบบมันเหมือนแบบหลุดตัวหลักไปเลยอ่ะมันแบบ แต่กลายเป็นเหมือนว่าเราดูหนังสามเรื่องอยู่ในอันเดียว
อืมเอออันนี้เราไม่ได้คิดเลยแฮะ
เออที่มิวรู้สึกนะเออ
เออเนาะ ธีมหนังมันดูต่างกันในแบบทั้งสามคน
ใช่ใช่
อืมอ่ะแล้วส่วนที่ไม่ชอบล่ะ
ส่วนที่ไม่ชอบอ๋อ ซี จี มีความลอยแต่ก็อยู่ในอยู่ในระดับที่รับได้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครพูดเยอะ
เออ
เยอะมาก
กูกลางๆเรื่องพูดเยอะจริง
พูดเยอะแบบเยอะจริงเออ แล้วก็อยากให้มีฉากสู้เยอะกว่านี้
อืมอืมอืมเข้าใจ
อืม
อืม ถ้าแบบ
มันเหมือนแบบช่วงกลางๆเรื่องมันแอบไปโฟกัสตรงที่แบบว่าจะเอาพลังกลับมายังไง
อ่า อ่าอ่า
อืมแล้วการที่เอาพลังกลับมาก็รู้สึกว่ามันง่ายเกินไป
อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกละ
เออมันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบเอาแบบนี้ใครก็ทำได้ดิแบบว่าแค่เอาแบบกระแสไฟฟ้ามาแล้วก็มีแบบสารเคมีอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เออมันดูแบบว่าตั้งใจแบบความตั้งใจนั้นมันแบบสำเร็จง่ายเกินไป
อืม อืมแต่ถ้าไม่สถ้ามันสำเร็จยากเราก็ตายอยู่นะ
เออก็เออก็จริง
<laughs> อ่าส่วนที่เราไม่ชอบเลยอะนะเรายกให้เป็นแบบ
อืมอืม
เรื่องแรกก่อนเลยคือหนังอ่ะเราว่าจุดพีคมันไม่ได้มีจุดพีคที่แบบขนาดนั้นอะ
อ่าใช่จุดมันไม่พีค
หนังขาดจุดพีคในความเห็นเรา
อืมมันสามารถเดาจุดจบได้ว่ามันจะแก้เกมยังไง
ใช่ใช่
อืม
ที่สองคือเราไม่ชอบงานด้านเสียง
อืม
เราแอบรู้สึกว่าเสียงมัน มันยังไงไม่รู้ว่ะพอเหมือนกับว่าหลายๆฉากมันใส่เพลงไปเยอะเกินรู้สึกมันล้น
อืมอืม
มันล้นไปนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
นี่คือคือสองประเด็นที่เราไม่ชอบ
อ๋อ อีกอย่างหนึ่งได้ไหมอีกอย่างแบบสีแบบแอบฉูดฉาดไปหน่อยนะแต่ก็ไม่เท่าสไปเดอร์แมนนะ
เออใช่ใช่สีฉูดฉาดมากเวลายิ่งแบบอยู่ในโลกแบบ โลก speed อะใน speed world อะ
เออใช่ใช่ใช่แอบฉูดฉาดแต่ว่าไม่เท่าสไปเดอร์แมน
อืม ก็ไม่มีอะไรหรอกปะหนังมันดูได้แล้วว่ามันดูได้มันเป็นหนังป๊อปคอร์นมากเลยอะ
ใช่มันเป็นหนังที่แบบว่าสมการรอคอยแล้วมันมีความกลมกล่อมกลมกลมกล่อม
อ่า
ด้วยแล้วแบบว่าเราไม่ได้ผิดหวังกับการดู อืมเราแบบประทับใจใน
อืม
fan service ต่างๆอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อ่าใช่นี่นี่คือมุมมองจากคนที่แบบไม่ใช่แฟนดีซีนะฮะยังรู้สึกขนาดนี้
ใช่
อันนี้เป็นแฟนดีซีต้องแบบเก็บความรู้สึกไว้ในใจขนาดไหนเพื่อไม่ให้เกิดการ bias กับหนังอะ
<laughs> เอ้ยถ้าเราประทับใจเราก็พูดได้เพราะอันนี้มันเป็นความรู้สึกของเราว่าเรารู้สึกยังไง
คือแบบว่ามีคนมาถามอะว่าให้คะแนนเท่าไหร่อะถ้าแบบตอบแบบแฟนดีซีคือโอ้ยสิบเต็มสิบเก้าเต็มสิบอย่างเงี้ย
อืมคือเพราะว่ามิวเห็นหลายคนแบบเพื่อนเพื่อนมิวอะไรเงี้ยที่ไปดูมาแล้วแบบเขาเป็นแฟนดีซีเขาก็จะรู้สึกว่าเขาว่าประทับใจมากแบบให้สิบเลยอะไรเงี้ย
อืมแต่ถ้ามองในมุมมองของเราที่แบบดูหนังแบบปกติเลยนะ
อืม
เราไม่เอาความ
อืม
bias มาเลยนะเราให้เรื่องเนี้ยได้เจ็ดจุดห้า
อืมเอ้ยยังให้น้อยกว่ามิวให้ตั้งแปดแน่
แต่เราให้เจ็ดจุดห้าเพราะว่าเราอย่างที่บอกอะเราหักหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าเหมือนกับเราคาดหวังไว้สูงกว่าเนี่ย
อืมเออใช่เพราะว่าเปลรอเรื่องนี้มากแบบรอโคตรๆแบบตั้งตารอแบบอยากดูมาก
ใช่คือเราเรารู้ว่าหนังอะมันแผนไว้ว่าจะฉายตั้งแต่แบบปีสองพันสิบกว่าๆสิบปลายๆอะ
อืมแล้วเขาก็โดนเลื่อนมาเหรอ
แล้วมันก็ถูก ใช่เรื่องพฤติกรรมของเอสลามิลเลอร์ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยพอแบบไม่ได้ตามที่เรารอคอยขนาดนั้นนะเรากลับรู้สึกว่า
อืมอืม
มัน drop ลงไปแล้วเรามีการแบบเทียบกับ comic อะ
อืม
คือ comic หรือแอนิเมชันมันมีเวอร์ชั่นของของการแบบเป็น original อยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเราอ่ะก็เผื่อใจไปแล้วแต่ว่าเราคงเผื่อใจไว้ไม่พอ
อืม ก็ยังมีความคาดหวังอยู่
ใช่ใช่แต่คือเราก็ได้เจ็ดจุดห้านะที่หักไปประเด็นใหญ่ก็คือหนังมันไม่มันไม่มีจุด peak แล้วก็ในเรื่องของงานเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราจะบอกว่าบทเราก็ไม่ได้ให้คะแนนเยอะขนาดนั้นนะแต่เรารู้สึกว่าบทมันดีกว่าหนังของ ดี ซี ในภาคที่มันผ่านๆมาแล้วเรากลับรู้สึกว่าใน part ของตัวแบร์รี่อัลเลนกับแม่ทำออกมาได้ดีมาก
อืม เออมันซึ้งมันแบบมันอิน
ๆ ใช่แต่ในบท part อื่นเรายังรู้สึกมันมีความ แบบเอ้ยทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ขัดใจว่ะขัดใจ
เออใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพูดแล้ว spoil เลยอ่ะ
เออไม่ไม่เราจะพูดแค่นี้พอให้ให้คนฟังไปดูกัน
ใช่ครับก็ไม่มีอะไรแล้วป้าสำหรับ อี พี นี้เนาะ
ใช่ประมาณนี้ค่ะในสิ่งที่เราคิดเห็นกับหนังเรื่องนี้
ก็โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากไปดู The Flash นะครับก็ตอนนี้ยังมีอยู่ในโรงเนาะรวมทั้งมีมีทั้งแบบโรงปกติแล้วก็มีทั้ง IMAX ด้วยนะ
ใช่ก็ไปติดตามกันได้ค่ะแล้วก็ไปดูกันแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันบอกกันได้ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาจากและจากลา
พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ